สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ FC ทุกท่านครับผม อยู่กับทีมงานของเราครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เรามาอยู่มุมนี้พี่น้อง มุมนี้ได้เห็นหลายๆ บรรยากาศ ได้เห็นพี่ๆ น้องๆ พวกเราฝั่งนู้นครับ เสี่ยแสบธนบุรีครับพี่น้อง ตอนนี้วิ่งอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันครับผม ขุดหนึ่งคัน เคลียร์หนึ่งคันพี่น้อง ทางด้านโน้นพี่แสบก็อยู่พร้อมๆ กับเรานี่แหละครับ สู้ด้วยกันเลยพี่น้อง สู้มาด้วยกันเต็มที่แล้วตอนนี้ อยู่มาก่อนเราเกือบเดือนพี่น้อง แต่ก็ยังไม่จบครับ เพราะว่ามีปัญหาหลายๆ อย่างครับ เรื่องของหน้างานที่ทำลำบากครับพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องอยู่ด้วยกันนี่ฮะ ลำบากจริงๆ ครับผม วันนี้พวกเราก็อยู่กับเจ้า XCMG นะครับเนาะ ทำงานคันเดียว เพราะว่าคนขับเจ้าโกเบติดธุระว่างั้น ก็เลยได้ทำงานคันเดียว ก็ไม่เป็นไร คันเดียวก็คันเดียวพี่น้อง วันนี้เอาเท่าที่ได้ครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จหรือว่ากินข้าวเสร็จก็ลงบรรเลงเลยพี่น้องเนี่ย ลงบรรเลงลงจ้วงเลย จ้วง เพื่อที่จะแต่งสโลปไปครับเนาะ ทำให้ได้แนว วันนี้เราจะเอาให้ได้เยอะที่สุดครับพี่น้องเนาะ เท่าที่จะเยอะได้ครับ พอดูเหตุการณ์แล้ว ถ้าฝนไม่ตกก็รีบเร่งทำให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ให้ชมบรรยากาศครับ หน้างานของพวกเราครับผม หน้างานที่แสนทรหดจริงๆ นะ หน้างานที่หินที่สุดครับผมเนาะ เท่าที่ได้เคยรับงานมา ไม่ได้เห็นเรื่องของสภาพดินพี่น้อง เรื่องของหน้างานนะ เรื่องของหลายๆ อย่างครับ แต่เด่นๆ เรื่องของดินฟ้าอากาศ แล้วก็สภาพดินครับ บริบทพื้นที่ตรงนี้ครับ ที่ทำงานลำบาก ทำงานยากครับ อันนี้เจ้าคำโต XCMG ก็จ้วงครับพี่น้องนะฮะ ดึงดินออกมา เรายังไม่ได้ใช้รถหกล้อมาช่วยครับพี่น้อง วันนี้เราใช้แต่รถขุดอย่างเดียว ใช้รถขุด เอา น่าจะดึงให้หมดตรงนี้พี่น้องนะมุมนี้ครับ ก็จะเหลือทำทางไว้พี่น้องไว้ให้รถวิ่งขึ้นครับ เพราะว่าด้านล่างยังเอาออกไม่หมดครับเป็นทาง ที่เราจะเก็บไว้ ที่เราจะลงไปเอาด้านล่างครับผม ตอนนี้ทำตรงไหนทำได้ทำไปก่อน ทำได้ทำไปก่อนครับเพราะว่าต้อง รอให้น้ำแห้งจริงๆครับถึงจะได้วิ่งได้พี่น้องถึงจะได้ลงไปทำข้างล่างได้เนาะ ของแบบนี้ ไม่แห้งสนิทจริงๆนี่ทำงานลำบากวิ่งไปแล้วติดหล่มไปก็ เสียเวลาครับเสียเวลาทั้งรถขุดเสียเวลาทั้งรถดำ ก็เลยใช้การทอยดินโดย รถขุดขึ้นมาก่อนนะ เอา เออ ก็จะเหลือทางขึ้นไว้ครับน้องเพื่อที่จะเอาดินออกครับเนี่ยเหลือทางขึ้นไว้อยู่ครับผมเพื่อที่จะเอามาเทดินครับ เพื่อที่จะวิ่งขึ้นมาครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือตรงนี้มันใหญ่เราตัดอย่างนี้มาก่อนครับเอาตรงนี้แล้วก็ตัด slope ให้ได้พี่น้องเนาะ จบครับโตครับ อัดกับเต็มที่ครับเจ้านี้ ไม่มีผ่อนเครื่องครับ ขุดทั้งวันอัดทั้งวัน เครื่องไดเรกครับพี่น้อง XCMG XE 2154อาจจะดูช้าดูอืด ไปน้อยไปซะหน่อยแต่ว่าเรื่องของคนขับนี่ ฝีมือเหลือหลายไปพี่น้อง ฝีมือนี่ ไว้ใจได้ครับเรื่องฝีมือนะ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องประสบการณ์ ประสบการณ์นี่เหลือๆอยู่แล้วพี่น้อง เอาให้ถึงที่เลยเอาให้ถึงดินดานเลย เอาให้ถึงระดับเลยพี่น้อง โยกดินสองครั้งก็จะได้จบทีเดียวไปเลยเนาะ ทางด้านล่างนี่สบายมากครับ เป็นดินเหนียวอย่างนี้ผมเนาะ ช่วงบ่ายแล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จก็ลุยเลยพี่น้องนะฮะอัดกันเต็มที่ครับ อันนี้น่าจะได้เยอะพอสมควรเนาะ น่าจะได้เยอะพอสมควร แล้วเราก็ทำรอน้ำลดครับทำรอที่จะสูบน้ำไปเรื่อยดึงน้ำออกเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ทำรอว่าทำรอนะฮะ ตัวอ้าวนี่พี่น้องเอาลูกสบายสบายเลยพี่น้องเนาะ ฝีมือคนขับครับ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ คนนี้ถือว่าโชคโชนผ่านมาทุกยี่ห้อครับ เจ้านี้ผ่านมาทุกยี่ห้อ ขับเป็นทุกยี่ห้อว่างั้น นี่ เจ้าคำโตเหลือๆไปน้องได้งานครับ รถขุดขนาดใหญ่ ที่ทรงพลัง XCMG ครับ ได้งานจริงๆเพราะว่าปุ้งกีที่ใหญ่ฮะปุ้งกี1คิวเนาะ ปุ้งกี1คิวแต่ตักแต่ละครั้งนี่เกินคิวแน่นอนพี่น้อง นี่ฮะความคุ้ม แล้วก็ถึงอาจว่าจะคล่องตัวสู้เจ้าโกเบไม่ได้ครับแต่ว่าเรื่องพละกำลัง เรื่องของ มวลดินที่ตักแต่ละครั้งฮะ มหาศาลพี่น้องได้เปรียบแน่นอนเนาะเพราะว่าโกเบนี่ความจุปุ้งกีอยู่ที่ 9.3 คิวครับแต่ว่าเจ้า XCMG เนี่ย ความจุอยู่ที่1คิว แล้วก็เรื่องของคนขับเนาะ ฝีมือความคล่องตัว ความเร็ว ของคนขับความคล่องตัวของคนขับครับทักษะ แล้วก็ ทำงานเป็นก็ทำให้งานเดินงานออกพี่น้อง งานเดินงานออก อ้าวเนี่ยขยับถอยแล้วพี่น้อง เพื่อที่จะ ถอยล่นไปเรื่อยๆครับนี่ฮะ แจ๋ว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  คนเป็นงานก็ไม่เหนื่อยครับที่เราบอกเนาะเราก็จะไม่เหนื่อยด้วยเนาะ เราก็จะไม่ลำบากบอกบ่อย จะอ่านเกมออกคุยให้จบก่อนขึ้นรถ คุยให้เคลียร์ก่อนขึ้นรถครับพี่น้อง คุยให้เคลียร์ก่อนขึ้นรถถ้าอย่างนั้นมันจะลำบากต้องพูดต้องจากันเรื่อยมันเหนื่อยเนาะ เหนื่อยทั้งคนขับเหนื่อยทั้งคนบอก คนขับก็ไม่อยากให้บอกบ่อย คนบอกก็ขี้เกียจบอกพี่น้อง มันอาจจะไม่ถูกใจกันพี่น้องเนาะ ต้องค่อยๆคุยกัน นี่ฮะ คล่องมากครับผม ถือว่า ฝีมือจัดจ้านแล้วก็คล่องตัวมากครับ ขับเจ้า XCMG XE 215C พริ้วเหมือนขับ140 135เลยพี่น้อง ขับคันใหญ่แต่พริ้วเหลือเกินเนาะ อวยพี่น้องอวยทีมงานพวกเราครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ